เราเริ่มยังไงดีถามนี้ สบายสบายครับ ตอนเด็กฝันอยากเป็นอะไรกันทั้งสองคน
ตอนตอนเด็กจริงๆมันคลาเขาพี่มันมีมีมากมาย มันก็ อยากเป็น ตอนเด็กนี่คือมันจริงๆมันยังไม่รู้หรอกว่าว่าว่าความฝันมันคืออะไรอยากเป็นอะไรมันก็อยาก
เป็นเยอะไปอยากเป็นนู่นเป็นนี่
มันอยาก หลายอย่างไม่แน่นอน
แต่ของไอ้
อยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอยากจะ
ส่วนผม
มีจักรยานอะไรเงี้ยเด็กๆตามภาษา
แต่ว่าพื้นๆแล้วก็คือชอบงานอาร์ตอะไรเงี้ยศิลปะแต่ตอนแรกก็ชอบชอบวาดรูปอะไรเงี้ยสุดท้ายก็มาลงที่เป็น เป็น
ผู้หญิงคนเดียว
เป็นสถาปนิกครับผม
สถาปนิก มีสองคนเลย
ทั้งสองคน
เรารู้จักกันได้ไงครับ
เป็นเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกันนะ
น้องกัน
ครับผม
รู้จักกันในเธอเลย
<laughs> ถูกต้องครับ
ถึงว่าแล้วนั่งคุยกับพี่ในทีมว่าเฮ้ยปกติการเดินทางอย่างเงี้ย
ดูว่า
ถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันเฉยๆใช่ไหมครับบางทีมันไม่แตกคอหรือมีทะเลาะกันกลางทาง
เป็นเรื่องปกติพี่
พี่น้องก็มีแต่ว่ามันธรรมชาติ
ใช่ มันอยู่ที่วิธีการแก้ปัญหาป่ะ ก็พอบางทีผมมีปัญหาก็เคลียร์ให้จบอ่ะคือผมแบบสไตล์ฝรั่งอ่ะเพราะผมอยู่อยู่กับฝรั่งมาเยอะไงคือฝรั่งเวลามีปัญหาเนี่ย เขาจะคุยรุมรุมปัญหากันแล้วก็จบบนโต๊ะแต่ว่าจะคุยแรงไงพอแต่พอจบแล้วคือจบ ก็
ก็เรา
เออแล้วก็ทำงานต่อ feeling จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
ถามอะไรครับ
ก็ไม่เป็นไรพี่
งั้นต่อเดี๋ยวถ้าเพลงสั่งไว้ได้นะครับ
เรื่อย
ก็ ทีนี้ ก่อนก่อนหน้าที่เดินทางที่ทำงานกันที่ไหนครับ
ๆก่อนหน้าเดินทางนี่ผมไปทำงานกันอยู่ที่
อ่าใช่
ดูไบครับ ยูเอ
ข้ามหนึ่งปีก่อน
อี
ไปทั้งคู่เลยหรือเปล่าครับ
แต่ว่า ทั้งคู่เลยแต่ที่ก่อนก่อนเดินทางนี่คือว่าการที่ไปทำงานที่นั่นน่ะไม่ใช่ว่าผมผมไปงานก่อนแล้วเดินทางผมอยากเดินทางก่อนแล้วผมจึงเอาตังค์ที่มีอยู่อะไป
คิดมาแล้ว ใช่
ไป manage เพื่อเพื่อที่จะไปหางานทำ
อืม
เพื่อที่ว่าจะได้มีเงินเพื่อสำหรับการเดินทาง
ทีแรกเลยเพราะว่าพวกผมมีเงินแค่คนละหมื่นหมื่นห้าแล้วบอกว่าหนึ่งหมื่นห้าจริงๆแล้วก็คือว่าเราถ้าเกิดเราจะไปเที่ยวบางทีมันได้ใกล้มากๆเลยอ่ะ
หมื่นหมื่นกว่านิดๆนิดเดียวหมื่นห้านี่อยู่ในไทยแค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็หมดแล้ว
แต่ ใช่
แต่ว่าเรา
เหมือนเชียงใหม่ก็หมดละ
เราอยากเดินอยากเที่ยวอ่ะอยากเดินทางไกลชอบถ่ายรูปอยากท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยแล้วก็ผมเป็นคนเล่นรถด้วยไงชอบชอบรถไง
นักแท็กเอง
เราก็เลยอ่าหาวิธีการอ่ะ process ก็คือว่าหางาน manage กันแล้วก็ไปทำงาน ทำงานเสร็จแล้วก็อ่ามีมีตังค์ก้อนหนึ่งที่พอที่จะเป็นค่าเดินทางได้แล้วก็จึงจึงเริ่มเดินทาง
แปลว่าเราวางแผนไว้วางแผนไว้นานไหม
จริงๆวางแผนที่เริ่มดำเนินการจริงๆปีหนึ่งแต่ว่าความฝันเนี่ยมีก่อนหน้านั้นประมาณสองสามปีแล้ว
ก็ปี ปี
ทำไมเริ่ม
มัน
ทำไมถึงคิดออกเดินทาง
ทำไมที่ออกเดินทางเริ่มแรกก็คือเมื่อเมื่อห้าห้าปีก่อนเนี่ยคือผมผมเริ่มเริ่มเล่นรถกันเริ่มเล่นรถเวสป้าเริ่มมีกลุ่มไง
อืม
พอขี่พอเราเริ่มขี่กับเพื่อนขี่อะไรเงี้ย มันสนุกไงมันก็เป็นช่วงหนึ่งของของชีวิตอะเราที่เราสนุกกับการขับขี่อะ
อืม
อันนี้เราเราเป็นคนที่ว่าเราอยากเที่ยวเมืองนอกด้วย อยากจะไปขี่ไกลๆอะอยากเจออะไรที่มันแปลกใหม่ มากกว่าที่ที่อยู่ในเพราะขี่ในไทยนี่คือเราก็เห็นแล้วเบื่อแล้วธรรมดา
ธรรมดา
เรา เราอยากไปเจออะไรที่แปลกๆใหม่ๆมากกว่า ก็เลยคิดค้นหาวิธีกันไปกัน
เอาแปลกที่จริงจากเมืองไทยไปที่อื่นได้ไง
มันมี
ทำไมต้องไปตั้งต้นจาก
หนึ่งหมื่นห้าคือมันจะไปได้สักสักกี่ที่
สักเท่าไหร่
เยอะสุดก็
ไปเวียดนามนี่ก็หมดแล้วผมว่า <laughs> แค่ค่าตั๋วไปกลับก็หมดแล้ว
เผลอๆเผลอๆไปเผลอๆไปลาวก็หมดแล้วก็คือวิธีการขี่ของผมเนี่ยมันเป็น one way ไง มันมีสองอย่างคือ one way กับ two way two way คือคุณสตาร์ทจากไทย
แล้วไปกลับ
แล้วไปแล้วก็กลับ
น่าเบื่อมาก
แต่อีกอันนึงก็เป็น two way ก็คือว่าคุณไปสตาร์ทจากจากที่ที่ที่อื่นเลยแล้วคุณขี่กลับไทย feeling มันจะต่างกันสองอย่างนี้
ไม่เหมือนเลยนะความท้าทายมันต่างกันมาก
feeling feeling มันก็คือว่าคุณ ถ้าเกิดคุณไป two way เนี่ยคุณจะเบื่อเพราะคุณไปรอบแรกคุณเห็นแล้วไอ้สิ่งไอ้สิ่งที่แปลกใหม่เร้าใจอ่ะ คุณเห็นไปแล้วแล้วคุณจะต้องมาเบื่อตอนที่คุณขี่ขากลับ มัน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  feeling นั้นก็คือผมผมผมไม่ชอบ feeling นั้นผมชอบที่ว่าโอเคไปครั้งเดียวเลยสตาร์ทจากนู่นเลยแล้วขี่กลับมา มันมันน่ามันน่าที่แบบตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่ายังไงคุณก็กลับให้ได้อะถ้าคุณกลับไม่ได้ก็คือคุณต้อง ต้องต้อง fail หรือว่าคุณอาจจะต้อง change เครื่องที่มันบินกลับเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วการการที่เราไปเริ่มไปเริ่มจากประเทศประเทศอื่นเพื่อว่าจะ กลับบ้านเนี่ยคือเราไม่สามารถที่จะหันหลังกลับได้ไงใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะผ่านได้ปั๊บโอ้โหเรา
ย้อนกลับดีกว่า
ใช่เราก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับได้ไงเพราะว่ามันคือประเทศประเทศอื่นเราต้องมุ่งเพื่อกลับบ้านแต่ว่าถ้าเรา